สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana สองร้อย XL เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ด้านในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ ลายไม้รอบคันนะคะ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ รถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายนะคะ ขับดีแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ รถสีขาวภายในสีครีมสวยมาก ๆ เลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีคิ้วโครเมียมด้วยนะคะ ขับดีค่ะ เครื่องยนต์เงียบมาก ๆ เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะหรูหราค่ะ Nissan teana สองร้อย XL เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ